แม่ชีกำลังกวาดใบไม้อยู่ <laughs> จู่ๆลมพัดผ้านุ่งแม่ชีเปิดขึ้น <laughs> หลวงพ่อนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นชัดเจนแม่ชีจึงพูดขึ้นว่านึกว่าเห็นนรกก็แล้วกันหลวงพ่อวันต่อมาขณะหลวงพ่อกวาดใบไม้บ้าง จู่ๆลมก็พัดแรงทำให้จีวรเปิดขึ้น <laughs> แม่ชีซึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นชัดเจนถึงกับตาโตหลวงพ่อก็เลยพูดขึ้นว่า คิดซะว่าเห็นเปรตก็แล้วกันแม่ชีแต่คราวนี้แม่ชีพูดโต้ตอบกลับมาว่าหลวงพ่อคะไม่คิดจะเอาเปรตลงนรกบ้างเหรอคะ หลวงพ่อสวนกลับมาว่าโอ้ยแม่ชี เปรตมันสิ้นลมไปนานแล้ว